กราบสวัสดี FC ลุงพล FC ลุงภูนะครับวันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกอกนะครับจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับแต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ วันนี้ลุงภูก็มีเรื่องราวต่างๆจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันสักหน่อยนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะขอพูดถึงคิวงานต่างๆของทางลุงพลและป้าแต๋นที่จะมีร่วมกับพี่อุ๊บวิริยะในเร็วๆนี้นะครับ แต่ก่อนจะถึงคิวลุงพลป้าแต๋น ทางพี่อุ๊บเองนะครับก็ได้แจ้งงานเดินแบบที่จะมีเกิดขึ้นในวันนี้คือวันที่ 12 ธันวานะครับที่แฮปปี้แลนด์บางกะปิ ซึ่งงานนี้นะครับก็จะมีพี่อุ๊บครูชาไทยพี่น้ำฟ้านะครับภรรยาหมอปลา ป้าถอนป้าจำลองนะครับน้องจูหลงลูกชายของคุณกี่กาแฟกกอก ก็จะมาร่วมเดินแบบในครั้งนี้ด้วยนะครับในช่วงบ่ายๆและพี่อุ๊บวิริยะนะครับก็ยังได้แจ้งอีกนะครับว่าล่าสุดนะครับมีผู้ใหญ่ใจดีได้สนับสนุนงบในการจัดงานเดินแบบที่กกตูมนะครับภายใต้ชื่องานโฮมสเตย์กาแฟกกอก Family Fashion Week นะครับที่กกอกของทางคุณกินะครับแต่วันไหนพี่อุ๊บจะแจ้งอีกครั้ง ซึ่งจะเป็นโครงการให้เด็กๆที่กกอกกกตูมนะครับและคนที่สนใจอยากจะเดินแบบในครั้งนี้นะครับ และคิวงานที่จะมีลุงพลและป้าแต๋นนะครับก็จะมีในวันที่ 7-8 นะครับมกรา มีทีมพี่อุ๊บลุงพลป้าแต๋นนะครับคุณพิมพาพรสิริ เป็นงานวันเด็กนะครับของโรงเรียนบ้านดงน้อยพัฒนาอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับ และวันที่ 18 มกรานะครับที่ชัยภูมิจะเป็นงานวัดนะครับ พี่อุ๊บได้แจ้งนะครับว่าเรื่องงานต่างๆพี่อุ๊บกับลุงพลป้าแต๋นไม่มีปัญหานะครับพี่อุ๊บทำงานแบบมืออาชีพกันอยู่แล้ว ยังไงเพื่อนๆก็สามารถติดตามกันต่อได้นะครับและก็ขอให้ทุกคนนะครับได้ร่วมงานกันอีกยาวๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถส่งคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า 50 คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณช่อง Phukabert นะครับ Phukabert Channel นะครับที่มอบให้นะครับ ก็เป็นการสกรีนชื่อลุงพลป้าแต๋นด้านหลังนะครับและด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จำหน่ายนะครับทางช่อง Phukabert ทำให้กับป้าคนละตัวนะครับ
<laughs>